โอ้ยใส่สูตรนี้ติ
โอ้ยเดี๋ยวสาวคุกไปซื้อ
ใส่จังใดก็ได้ติปื๊ดเบ็ดขึ้นหลายเม็นจักร้อยจักหลังอัน
เด็ดนั้น60นี่ครับ
เอาอีกแล้วพี่น้องครับบุญปุยอีกแล้วหัวเข่าเพิ่นนะ เมื่อครับผม นี่ปลาไหล ตัวปลา เฮ้ย บักใหญ่เลยครับผม เบิ่งพี่น้อง โอ้ย โอ้โห สวัสดีครับผมพี่น้องฝนตกครับผม เอ้ยว่าสิมาใส่เบ็ดกบฝนตก ได้เปลี่ยนแผนครับพี่น้องครับ ฝนตกไปไหนก็ออกมาเด้ เบ็ดโฟมมาใส่ดีกว่า โฟมนี่คือกว่า แล้วเข้าไปไต่กบ เงียบเขามาอยู่ครับ ตั้งใจว่าสิใส่เบ็ดกบด้วยมันนี่ เจอสภาพอากาศแบบนี้ก็ เปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนเป็นเบ็ดปลา บ่แห้งดอก ว่าเริ่มสีแห้งเลยนี่ เริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไม้นี่ปลาไหลหลาย ปลาขึ้นมาจากสระ ไม่ใช่เบ็ดกบกับเถียกบ่ดีครับพี่น้อง อากาศต้องสิ ใส่เบ็ดปลาคือกลัว นี่มาสีแห้งอยู่ด้วยนี่ พอดีแหละตอนออกมา ยามเบียดเท่ากับมาไต่ ปลาตัว ไปเป้ากันครับผม ฝนแห้งไปหนาแล้วครับเมื่อในแบงมืดตึบเยิน เริ่มแห้งขึ้นเรื่อยๆหรอ หลังสุดท้ายอยู่มุมนั้น หลังหนึ่งหกพี่น้อง วันฝนติดเศร้าบ่เศร้าครับผม โอ้ ตกคักตกเนี่ย แหล่ทางพุ่นกับแหล่มาอีกแล้ว ตกมาเลย ไต่กบครับมันแรงย่านแต่เศร้าก่อนล่ะนี่ ย่านแต่คำมาเศร้าครับ ตกซ้ำนี่ละไต่กบพอดีเลยนี่ กบบ่แค่ ถ้าแห้งหลายกับไปยาก ตกซ้ำนี่ละ เปียกเหมือนล่ะพี่น้อง เจอกันมือแรงครับผม เบียดเฮา ไปยาวมาตลอดพุ่นละ สวัสดีตอนค่ำๆครับ ได้เวลา ยามเบ็ดเราแล้ว โอ้เหี้ยหอยกับบ่หมด ป่าบ่ ซื่อๆอยู่ แล้วนี่ปลาดึง ก็ถือ เสียงฟ้าห้องมาแล้วครับ ไป หลังที่ซื้อนี่ไปใส่ โอ้บ่ถือแล้วครับ เอาแล้วพี่น้อง ปลาคอ มาแล้วครับแต้มแรก มาสิบ่ได้สักตัว มันตัวปลา สบู่หวาน สบู่หวานนะครับรุ่นเดียวกันเลย นี่รุ่นนี้แหละปลา ปลาไหม้หมดเลย ก็ถือครับ ปลาคออีกแล้วพี่น้อง นะครับ ใช่เดียวกันหมดเลย โอ้กินเลือด ก็น่ารอดตัวนี้ จักเดือนหนึ่งที่ตัวใหญ่ดีครับ ตรงนี้มันหน่อยอยู่ รออีกจักหน่อย มาใส่ไม้แถวนี้ ผ้าเหลี่ยมผ้าห้องกันทางไหนบู เป็นห้อยดึงพี่น้องกันนี่ โอ้ ดึงบ่ถือ ปลาคอสองตัวขอหลอพี่น้อง มาเสียบเงี้ยไว้ทะลุนมื้อเสาร์พอดีแหละ ฝนตก ตอนมาใส่ ตอนมายาม บ่ตก กบหน่อยตัวหนึ่งครับมาหันไต่กบ ตอนมา เดี๋ยวรุ่นมื้อเช้าพอแล้วพี่น้อง ขี่รถหาจับกบก่อน น้ำถนน หาได้ตื้มกัน แอบกับใส่ มาใส่คำแท้ โอ้เบี้ยหยัง
คนสีเดือนได้เลยนี่
เบี้ยหยัง
เล็กตบครับ
เอาใส่ไปกบดิ
แล้วน้ำก้นสีเดือนยุบน้ำสวงมันให้วัดไปใส่ก้อนสิ
วัดจะใส่ไปเลย
อยู่หน้าเราเนาะ
โอ้ยใส่สูตรนี้ติ
โอ้เดี๋ยวสาวกบไปซื้อ
ใส่จังใดก็ได้ติปื๊ดเบ็ดขึ้นหลายเม็นจักลอยจักหลังอัน
เด็ดร้อน60นี่ครับ เด็ดตัวว่า100ตัวนี้ใส่ถุงปุ๋ยอยู่นี่
พากันอันนั้นอยู่นี่ติ พากันอยู่นี่บ่
บ่ครับผมดังไฟว่าเราสิตรงนั้น
ติ
ผมใส่ในพอ10หลังไว้
เงียบเอาเยอะอย่างบ่นี่
เดี๋ยวไปเก่งหน่อยเอาจิตไป3 มื้อเราตายก็ถึงมาเรา
เอาหวานๆใส่เบ็ดเบอร์ใด
ไอ้เลยบ่
บ่เบ็ดปลาคอน้อยสองตัวใส่เบ็ดป่า โอ้เบ็ดเบอร์ดีเบอร์หนึ่งดิ เบอร์หยัง ว่าดิว่าใส่เบ็ดโกว่าฝนตกไหม
โอ้ยผมไม่ได้ตัวแบบนี้สองตัว
อีหยัง ฝนตกติ
แม่นมือฝนตก
ไต่เอาตัวฝนตกไหม
แต่ยังไงหัวคนตำรวจ
ไป ใส่หอดเงียบ ที่2 ทุ่มเราจังได้ออกมาใส่เบ็ดค่ำคัก
โอ้ยกินเรา มันบ่ได้ขี้เดียนนี่นี่
เดี๋ยว มันหมาน
สวัสดีตอนเช้าๆ ได้เวลาแล้วครับ ลุ้นเบ็ดปลากันต่อ <coughs> เออ <coughs> เนี่ยหลอนมด บอกคือ บ่มีปลา <coughs> เป็นไอเนาะมัน เออ ดีๆ ครับพี่น้อง หลังอยู่นี่ไปใส่ หลังอยู่นี่คือบ่เห็น โอ้ย ลากมาพี้ อยู่บ่ อุ้ย อยู่ อยู่ ปลาหยังครับ อุ้ย ปลาไหลใหญ่ตัวนี้ ปาด บักใหญ่เลย บักใหญ่เลยครับผม เบิ่งพี่น้อง โอ้ย โอ้โห จั่งใด๋มาโตใหญ่แท้ เบิ่งครับผม อ้วนตึบ โอ้โห บ่ยาวครับ แต่ว่าใหญ่ครับ เบิ่ง ยังใหญ่เลย โอ้โห เดี๋ยว มาแล้วหนึ่งแต้ม เบิ่งครับผม โอ้โห ใหญ่แฮง ว่าคือโตสั่นเลย แจ๋ว หลังนี้โดนลากอีกแล้ว โดนลากอีกแล้วครับผม อยู่ โอ้ย โอ้ย ถืกหมากเบ็ดนะ บ่อยู่ เพีย มันหลุดอยู่เพีย เออ จะได้เด้ ปลาไหลถืกยามเช้าครับพี่น้อง กินรอบดึกตัวนี้ โอ้ บ่อยู่ เงือดแท้ เอาอีกแล้วพี่น้องครับ บุญปุยอีกแล้ว ขอเขาเพิ่นนะ เบิ่งครับผม นี่ปลาไหล ตัวปลา นี่ครับ โอ้โห ตัวงามแท้ สวย มาหมานยามมื้อเช้าพี่น้อง คือล็อกแน่นแท้ล่ะ โอ้ยมาไปไก่กันเนาะบาด นี่ ตัวงามเลยครับ บ่ขี้ร้ายเด้คุณนะ ขออภัยครับพี่น้อง นี่ว่าเขาว่าเหมือน ซื่อๆอยู่ หลังนี่เสียอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ บอกแล้วมันที่เด็ดครับไม้นี่ พุ่นน่ะกอเขา สิอยู่บ่ เพี้ย กอเขาเพิ่นน่ะ โอ้คือบ่เห็นตัวปลา บ่เห็นตัวปลาครับ หลุดครับพี่น้อง หลุดสองตัว เอาอีกแล้วหลังนี้ ห้อยดึงอีกแล้วหลังนี้ก็ดึงครับผม เสียงดิ้นอยู่ นั่นพี่น้องปลาคอ พอกินเลิก ก็หลังนี้จีห้อยดึงคักแกอู้ยกอเขา กอเขามุนเบิดพี่น้องครับ นี่ครับตัวมันพี่น้องเห็นแล้ว เอ้ย โอ้ยมันดึงเอาหญ้าไปคักเลย แก้ได้บ่ เอาออกได้ ตัวที่สามครับผม ปลาไหล โอ้ติดปลาไหลดียังไม่เข้า รุดสองเลยเด้ รุดสองตัวไ่ได้ มีแหยบอยู่เด้อครับผมสองหลังโอ้ใส่ไว้อยู่พุ่น เดี๋ยวถ้าไปรุ่นกันตอนท้าย ให้มือละสองหลังนี่แหละ แรงก็ได้ใส่เบ็ดกบดอกพี่น้อง ไอ้ไม้กบใหญ่แหละ เบ็ดปลาพอแล้ว สามมือติดละ สองคือสาม จำไม่ได้ ตัวนั้นหนักอึ้งๆเลยถือหนักเลยครับพี่น้อง ใหญ่แมว เนี่ย ใหญ่ครับแต่ว่าสั่นครับ สั่นแต่ว่าใหญ่ เก็บก่อน หลังนี้ติดพี่น้องลูกข้อน้อยว่า แม่นี่ดี รุ่นประกันน่ะ อึ๊บ ติดน้อยเดียวตัวนี้ มึงครับ เดี๋ยวไม่หลุด หลังนี้มันขึ้นหลุดเลย เพราะผมดึงขึ้น เช็ดโอ้ยยังไม่เข้าพ่อกับเขามากิน เจ็บปาก มันปลาไหลกินในหลังนี้มันขึ้น มันมาอยู่ครับ โอ้เหี่ยหอดบนลงหอดพื้นครับ เหี่ยอยู่คือเก่าอยู่ สุดท้ายแล้ว โอ้ยปลาดุกสุดท้ายพอดี พี่น้อง ให้มันฟัง เอา ในการอยู่ดอก ไป ปิ้งพอดีนะครับ ปลาไหล 3ปลาคอ2ปลาดุก1เดี๋ยวพยายามแงบต่อ เดี๋ยวค่อยเทมันครับผม มาใส่เบ็ดกบพี่น้องครับ เบิ่งน้ำเพื่อนว่าเพื่อนได้หลายวะ ได้หลายตัวนะ ไหนครับ ใส่กบอ่ะ ได้หลายครับกี่ เป็นโลหมดตัวนี่ปื๊ด
โลบ่
โลกลัวหมดแล้วครับเลย ตัวใหญ่ตัวนี้ไหม เมื่อผมได้ปลาไหล3ตัว
โอ้ ปลาไหลกัน
ครับ ขึ้นมาได้เนาะ โอ้เบ็ดกบถือดีนี่คนใส่นี่ มันได้หลายครับพี่น้องนี่ห้อยบนใส่ เขาใส่เบ็ดป่า ผมมาใส่ตอน ผมออกมายามเบ็ดเมื่อคืนนี่ประมาณเกือบ2 ทุ่ม ก็อีกคนหนึ่งที่ไทยเมื่อคืนนะครับผมเด็กน้อยอยู่พุ่น ไกลอยู่ ตอนผมไปหาไต่กบ ได้กบ2 ตัวครับ ไต่เมื่อคืนนี่ฝนบ่ตก ไปเมืองเงียบครับ มันเงียบมั้งครับอันนี้ โอ้ยซื่อๆอยู่พี่น้อง คือบ่เห็นมีอย่าง โอ้ มีอยู่ครับผม กบตัวดึงครับพี่น้อง กินเหยื่อจนเกือบสิหมด นี่ ตัวบ่ใหญ่ ไปอีกหลังหนึ่งอยู่นี่แกนี่ กบได้หลายมันบ่ทันเข่าครับ เข่าบ่ดี แต่เซียนเบิ่นใส่ก็บ่ค่อยเข่าดอก หลังนี้ก็เข่าครับผม ตัวบ่ใหญ่คือกัน เอ้ย กบน้อยแท้เนาะบักจ่องน้อยครับผม พี่น้อง จ่องน้อยครับแก ปลาใครอยู่ปลาว่าตาย ปลายังรอดพอได้ใส่อีกอยู่หมดแรง <laughs> นี่กบ2 ตัวครับผม ซื้อเหมือนกันมา เดี๋ยวมึงผลงานปลาเขา บักยักษ์ใหญ่กับคุ้มค่าแล้วพี่น้อง ปลาคอว่าตาย ตัวนี้บ่รอด ปลาดุก มาเป็นปุ่มเป็นพวงเลย ใหญ่หลีครับตัวนี้ยอมรับเลยพี่น้องมึง แต่ว่ามันสั่นครับพี่น้องมันบ่ยาว อ้วนดีเป็นแต่ ย่างเป็นแต่ผัดเผ็ดดี มึงเนื้อหลาย มึงหัวมันที่ละ บักยักษ์ใหญ่เกือบมีหูเลยพี่น้อง <laughs> นี่รุ่นน้อย รุ่นเท่า คุ้มค่าเลยล่ะพี่น้องเดี๋ยวปลาไหลใหญ่มานี่ เมื่อคืนได้แค่2 ตัวปลาคอรุ่นนี้แหละปลาคอไม่ใช่รุ่นนี้ปลาคอไม่ นี่ เดี๋ยวอีกจัก เดือนหนึ่งนี่โอ้ยจังแท้พี่น้องครับไปหาเห็ดหลุมอยู่นะ ไปครับผม ขอบคุณหลายๆครับโอ้สะใจแต่บักนี่แหละ จังครับพี่น้องครับ ใหญ่ครับแต่ว่ามันคือสั่นเดี๋ยวนี้ มันน่าสิกินอาหารหลาย หรืออ้วนครับป่านนี้ ไปขอบคุณหลายๆครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจด้วยเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ใส่เบ็ดกบดีกว่าเขาได้เบ็ดกบ <laughs> เขาได้หลาย จะควางจะไปหาใส่กันล่ะ วานวันที่ใส่กับฝนตกก่อน เลยบ่ใส่ครับ มันตกกับมันใส่ยาก มันซ่าใส่เบ็ดกบอ่ะ มันเปียก ไปพี่น้อง